โอ้โหสวยงามสวยงามครับ สวยสวยสวย นี่ สวยสวย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
สวัสดีครับ วันนี้คนมักเฮ็ดได้มะพร้าวมา สามลูกครับ เดี๋ยวคนมักเฮ็ดจะทำ ข้าวหลามมะพร้าวนะครับวันนี้ ข้าวหลามมะพร้าวเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องแช่ข้าวเหนียวไว้ก่อน อันนี้ข้าวขาวครับข้าวขาวไป ถ้วยครึ่งนี่แหละ มะพร้าวสามลูก แล้วก็ จะใส่ข้าวดำด้วยครับ ว่าไงว่าไงเธอ ครับ สรุปว่าข้าวข้าวขาวไป หนึ่งถ้วยนะครับถ้วยนี้นะ แล้วก็จะใส่ข้าวดำไปครึ่งถ้วยอันนี้นะครับถ้วยนี้ แล้วก็ คนให้เข้ากันแล้วก็นำไปล้างไปแช่ทิ้งไว้ หกชั่วโมงครับหรือทั้งคืนก็ได้นะครับ ว่าไงครับลูก
ข้าว ข้าวขนมอะไรนะ
เออขนมเอ่อขนมมะพร้าวไงลูก ขนมมะพร้าวไงกินไหมอ่ะ
กิน
กินเป็นเหรอ
กินเป็น
นะครับ เดี๋ยวเรานำไปแช่น้ำหกชั่วโมงครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ครับแช่ข้าวได้หกชั่วโมงแล้วเราก็จะมานึ่งข้าวนะครับ
อยู่นะ ที่เขาไปอยู่นะ เอ้าอันนี้ที่ใส่อะไร
นึ่งไปสัก สี่สิบนาทีครับ
อันนี้ใส่อะไรแม่
เจ้าลูกตรงกลางมา
ใส่หมูเปล่าเนี่ย
ครับระหว่างรอ ข้าวสุกเราก็จะมาทำน้ำกะทิครับ ใช้กะทิกล่องก็ได้ใช้กะทิสดก็ได้นะครับ อันนี้เป็นกล่องกล่องใหญ่นะจะใช้สักครึ่งกล่อง กล่องใหญ่ ห้าร้อย ครึ่งกิโลใช่ไหมห้าร้อย และน้ำตาลปี๊บครับ
แม่ทำอะไร ฮะ แม่ทำอะไร
จะใส่แบบไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะก็ตามชอบนะครับใครชอบหวานก็ใส่ไป อันนี้จะชอบจะทำรสแบบกลางๆนะครับ ให้มันชอบมันๆกะทิมากกว่า แล้วก็จับเกลือป่นนิดหน่อยปลายช้อนนะ โอเคจากนั้นเราก็จะมาคน คนไปให้น้ำตาลละลายเลยครับ อันนี้สำหรับ มะพร้าวสามลูกนะครับมะพร้าวน้ำหอมสามลูก กะทิครึ่งกิโลน้ำตาล ปี๊บน้ำตาลทรายอย่างละ ละลายนะครับก็จะได้ประมาณนี้ ถอยนะลูก เอาไหมน้ำมะพร้าวอ่ะ
เอา
เอาเหรอ โอ้ยอันนี้เนื้อเนื้อนิดเดียวเลย เฮ้ย ลูกใหญ่ใช่เปล่า เสียงอะไรลูก
เสียได้ก็แก้ไง
โอ้ยน้ำเต็มถ้วยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหาถ้วยก่อนนะ เอาถอยถอยต่อไปก็ ขูดเนื้อมันครับ เนื้อมะพร้าวอ่อน
อร่อยด้วย
ถ้าใครมีถั่วแดงมีเผือกก็ใส่ได้นะครับแต่คนมักจะใส่แปะก๊วยกับ
อะไรเนี่ย
มะพร้าวสองอย่าง
ฮะ หัวข้อน่ะอะไรอ่ะ
ใส่ถั่วแดงถั่วดำได้หมดละ
โอ้ มะพร้าวเหรอ
ว่าไงลูก ใส่แปะก๊วยลงไปเลย โอเครอข้าวสุก โอเคข้าวสุกแล้วครับ
ก็ดูมาสิ
สี่สิบนาทีผ่านไป ข้าวได้แล้ว ใส่นี่เลย
มันมาคุณแม่เลยเนี่ย
นี่อุ้ย
แม่คุณแม่ ไม่รู้รอชิมบ้างนะ
กะทิใส่ตอนร้อนๆเลยครับ ใส่ไปเลย
เอาเกิดไป
ใส่ไปคนไป
เอา อะไร ขนมน้ำอะไร เอดูดิ
ว่าไงจ๊ะ
เอดูดีกว่านะ พ่อพ่อข้าวอะไร
เอ้ยอันนี้เขาเรียกข้าวข้าวเหนียวดำสิ
ข้าวเหนียวดำมันทำอะไรบ้างเนี่ย
ทำขนมได้
ขนมอะไร
ทำขนม
ฮะ
ทำขนมนี่ไงที่ใส่มะพร้าวเนี่ย
อันที่ ที่ใส่มะพร้าวเหรอ
จ้ะ
โอ้ย
น่ากินไหมล่ะ
น่ากิน
เอาถอยเลยเดี๋ยวเชฟทำให้
เชฟต้องให้เร็วๆนะ
ได้ได้ได้ไปนั่งรอเลยนะ
โอ้ เชฟ ข้าวเหรอ
ใช่ถูกต้อง
ข้าวหลามเหรอ
จะทำข้าวหลามเชฟจะทำข้าวหลามไง
ข้าวหลามอะไร
จ้ะต่อไปก็ใส่มะพร้าวครับ
ฮะ
มะพร้าวแปะก๊วยลงไปเลย
ใส่มะพร้าวอะไรอ่ะ ฮะ
มะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมอ่อนๆ
เอ้า อันนี้คืออะไรคะ ฮะอันนี้คืออะไร
โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนภาชนะก่อนครับ เปลี่ยนแล้วครับคนง่ายแล้วครับ
เอ้า เชฟคนนี้
จ้ะ
เชฟคนนี้เอาไปใส่ตู้ไมโครเวฟก็ได้นะ
ได้
โอ้ เชฟคนนี้ ออนได้เปล่าเนี่ย
ได้จ้ะ อีกนิดนึง
เชฟเชฟคนนี้เอาไว้ ใส่เต้าอบได้ไหม
ที่เหลือก็ไว้
ฮะ
เติมครับ กะทิ
ได้ไหมอ่ะ
ว่าไงนะ
เชฟไป เอา ข้าวมา
เยี่ยม
ใส่นี้ ก็หมุนได้
จ้ะ
หมุนได้เลย หมุนได้อ่ะ
โอเคกรอกใส่มะพร้าวเลยครับอันนี้ไงลูกทำข้าวหลามมะพร้าวไง
หาข้าวหลามมะพร้าวอะไรเนี่ย
ใช่ ไง
เอา เอา
ขอเข้าไป
ใส่ใส่ ใส่ลมมะพร้าวเหรอ
แน่นๆเลยโอ้โหข้าวมันเยอะสามลูก
ใส่ลมมะพร้าวเหรอล่ะ
จ้าจ้าจ้า
เอา มาให้ลูกค้าเหรอ
กดเข้าไป ครับ
เอามาใส่เต้าอบเหรอ
ขาไม่สวยเอ้ย มะพร้าวลูกเนี้ย
หาเนี่ย
ไม่เป็นไร
เอา เอามาใส่
นี่
เต้าอบอันนี้เหรอน่ะ
นี่ หนึ่งลูก
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่จ้ะ
โอ้
อะไรนะ
แยกกันด้วยสิ
แย่งกันอะไร
แยกกันด้วยของเล่นน่ะ แยกกัน
เอาทำกับทำเชฟทำข้าวหลามอยู่
เข้าหลาอะไร
ไปเล่นกับเล่นกับแม่สิไป
เชฟทักเข้าหลาอะไร
ข้าวหลามเอ่อ โคโค่นัท
เข้าหลาอะไร
นี่ไง
ไหนอ่ะขอดูหน่อย
นี่
อ๋อ
สนใจไหมล่ะ
ชอบไม่ใส่ เข้าออกอันนี้อ่ะนาได้ไหม
นี่ กรอกข้าวเสร็จแล้วครับ แต่งหน้านิดหน่อย นึ่งก็ได้อบก็ได้นะครับถ้าคนมีตู้อบนี่อบมันจะ สีเหลืองหอมอร่อย แต่คนมักเฮ็ดวันนี้จะใส่จะใส่ไมโครเวฟนะครับ ลองดูว่ามันจะกระเด็นไหมไม่น่าจะกระเด็นนะ แค่นี้เองครับแล้วก็ปิดฝา นิดหน่อย เวฟเอาครับเดี๋ยวตั้งเวลาสัก ตั้งเวลาสักห้านาทีนะสิบห้านาทีไม่ใช่ห้านาที สิบห้าโอเคไฟสัก สิบห้านาที ไว้แล้วสิบห้านาที เรียบร้อยครับโอ้โห ไหนดูซิดูซิ
อื
ขอดูหน่อยซิโอ้ร้อนร้อน
ม
สวยแจ่มโบ๊ะ สุดยอด
แจ่มบ้า อืมให้ดูตัวเองบ้าง
เดี๋ยวออกให้ดูครับ โอ้โหสวยงามสวยงามครับ
ผมไม่อยากจับแม่
สวยสวยสวย
ไม่อยากไม่อยากขายของอ่ะ
นี่ สวยสวย ชิมด้วย อืม เรียบร้อยครับข้าวหลามมะพร้าว ชอบก็อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ